เอ่อในเรื่องเกมนี้ครับก็ไม่มีอะไรมากนะเราก็แค่ต้องตามหาแหวน Elden Ring เท่านั้นเอง ส่วนตัวเรานี้เป็นใครมาจากไหนไม่รู้นะรู้แค่ว่าเราเป็นเอ่ออะไรนะผู้มัวหมองเกมนี้ก็อย่างที่บอกครับเนื้อเรื่องไม่มีอะไรมากเราแค่ต้องตามหาแหวนนะ แต่ว่าเส้นทางระหว่าง เอ่อการเดินทางของเรานั้นจะเต็มไปด้วยอุปสรรคมากมายไม่ว่าจะเป็น dungeon monster หรือว่าบอสต่างๆที่อยู่ตาม map อืมตามพื้นที่ที่ เราจะต้องไปเผชิญ ออกเดินทางครับ สำหรับ ผู้มัวหมองคนนี้ และที่นี่ก็คือ Limgrave เป็นทุ่งกว้างที่เต็มไปด้วยต้นไม้สีทองนะอ่า อืม ตีไม่โดน ตีโดนหน่อยสิวะ โอ้โหคือใช้ม้าคิดถูกไหมที่ใช้โอ้ คิดถูกไหมว่าที่ใช้ม้าไอเวรเลย ฮึบ ฮึบ ฮึบเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยมันไถมันไถ อืม โอ้ยได้ skill โอ้ยหมากู เอากูตายเลย <laughs> ได้ skill คุ้มข้างปุ๊บตายปั๊บ มา บอสเหรอ ต้องอ่านเกมมันก่อนวะ ต้องรอจังหวะ มันก็ดูเชิงเราอยู่นะ ปึ๊บ ปึ๊บโอ้ย อึ๊บ มาดิวะโอ้โหตีที ทำไมมันลดน้อยจัง ปึ๊บ อึ๊บ มา เอ้ยหลบได้ โอ้ยมีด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  ว้าย
These foolish ambitions to rest.